ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พบกับผมกองแท็บคุยเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้นะครับผมจะมาสอนซื้อนะครับไก่ตันในราคาเพียง9บาทเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม แล้วก็การันตีโมจิตื่นด้วยนะเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยโอเคนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนซื้อไก่ตันนะครับราคาถูกในงบเพียงแค่9บาทเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม แล้วก็การันตีนะครับโมจิตื่นด้วยนะครับท่านผู้ชมเราแจกต่อในคลิปเลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมก็จะแจกรหัสนะครับในคลิปนี้ด้วยนะท่านผู้ชม ก็ใครนะครับที่อยากได้รหัสเนี่ยก็ให้ดูคลิปให้จบนะครับท่านผู้ชม ก็รหัสไก่ตันราคา9บาทนะครับในวันนี้นะเดี๋ยวเราจะมาซื้อในเว็บนะครับไก่ตันโซนเองนะครับท่านผู้ชมร้านนี้นะครับจดทะเบียนการค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็นะครับมี Facebook มี Fanpage นะครับแล้วก็มีเครดิตด้วยนี่นะครับท่านผู้ชมไม่โกงแน่นอนนะแล้วก็นะครับอย่างแรกเลยนะครับถ้าเรามาเข้าในเว็บไก่ตันโซนแล้วเนี่ยเราก็ต้องสมัครสมาชิกก่อนนะครับท่านผู้ชมก็นะครับปุ่มเนี่ยก็จะอยู่ขวาบนของท่านผู้ชมนะครับเขาจะเขียนสมัครสมาชิกอยู่นะก็ให้เรากดเข้าไปเลยจูก็นะครับก็สมัครสมาชิกด้วยการเข้าสู่ระบบด้วย Facebook ตรงนี้เลยนะกดเข้าไป1ทีนะครับท่านผู้ชม หลังจากที่เราสมัครสมาชิกหรือว่าเข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาเติมเงินกันก่อนนะครับท่านผู้ชม ซึ่งเติมเงินเนี่ยจะอยู่ตรงนี้เลยกดเข้าไป แล้วก็เติมเงินนะครับให้เติมเงินเป็นซองอั่งเปานะครับท่านผู้ชม ถ้าเติมไม่เป็นนะครับเขามีสอนนะครับด้วยการกดเข้าไปที่วิธีการเติมตรงนี้เลยนะนี่เขาก็จะมีวิธีการเติมสอนอยู่นะครับท่านผู้ชมนี่บอกได้ละเอียดมากเลยนะตรงนี้ หลังจากที่เราเติมมาแล้วนะครับก็ให้เรานะครับมาที่หน้าแรกเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วเรานะครับให้มาสุ่มนะครับที่ไก่ตันนะครับในราคา9บาทโมจิตื่นนะครับดาบคู่บวกหมัดครบนี่นะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะแล้วเรามาซื้อกันเลยนะครับท่านผู้ชมกดไปเลยนะครับกดซื้อสินค้าไปเลยนะ มาดูกันว่าเราจะเกลือหรือเปล่ายังเกลืออยู่นะครับท่านผู้ชมเกลือออกเลยนะตั้งแต่ทีแรกนะครับเดี๋ยวเราซื้อต่อเลยนะครับที่2อุ้ยยังเกลืออยู่นะครับท่านผู้ชม ครั้งที่3ยังเกลืออยู่นะเดี๋ยวเรามาลองดูครั้งที่4เลยนะครับท่านผู้ชมอุ้ยก็ยังเกลืออยู่นะครับผมว่าครั้งนี้นะต้องมาแล้วนะลองครั้งที่5ดูนะครับท่านผู้ชมอุ้ยโอ้โหก็ยังเกลืออยู่นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาสุ่มต่อเลยครั้งที่6นี่นะครับท่านผู้ชมรหัสก็ออกแล้วนะครับได้รหัสง่ายมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมนี่เราเสียไปเพียงแค่นิดเดียวเองนะครับท่านผู้ชมเลยค่ะ9บาทนี้เราได้สุ่มเราได้ไก่ตันนะครับการันตีโมจิตื่นนะครับบวกบะบวกดาบคู่บวกหมัดด้วยนะครับท่านผู้ชม ถือว่าคุ้มมากๆเดี๋ยวเราไปเข้ารหัสกันเลยนะครับแล้วเราไปดูในเกมกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะ นี่คือไก่ตันโมจิตื่นในราคา9บาทจากร้านไก่ตันโซนนะครับท่านผู้ชมได้จริงๆนะครับทุกคนมาดูไอดีกันแล้วครับท่านผู้ชมว่ามีอะไรบ้างนะ มีดาบคู่โอเด้งด้วยครับท่านผู้ชมโอ้โหเราได้ไก่ตันนะครับการันตีโมจิตื่นนะครับบวกบะบวกดาบคู่บวกหมัดด้วยนะครับท่านผู้ชมถือว่าคุ้มมากๆเดี๋ยวเราไปเข้ารหัสกันเลยนะครับแล้วเราไปดูในเกมกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะนี่คือไก่ตันโมจิตื่นในราคา9บาทจากร้านไก่ตันโซนนะครับท่านผู้ชมได้จริงๆนะครับทุกคนมาดูไอดีกันแล้วครับท่านผู้ชมว่ามีอะไรบ้างนะมีดาบคู่โอเด้งด้วยครับท่านผู้ชมโอ้โห แล้วก็มีหมัด God ด้วยนะครับท่านผู้ชมโหยตึงๆเลยรหัสนี้ แล้วก็โมจิตื่นเนี่ยโอ้โหมันตื่นดู skill เลยนะครับท่านผู้ชมโคตรคุ้มฮะถ้าใครอยากได้รหัสนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาแจกนะให้ทำตามนี้เลยนะครับท่านผู้ชมให้คอมเมนต์นะครับใต้คลิปวิดีโอนะครับว่าอยากได้เพราะอะไรนะครับแล้วก็นะครับให้ทิ้ง Facebook นะครับมาด้วยนะครับในคอมเมนต์ของผมนี่นะเป็นคอมเมนต์ YouTube เนาะเขียนว่าอยากได้เพราะอะไรนะครับแล้วตามด้วยชื่อ Facebook นี่นะครับท่านผู้ชมแล้วเดี๋ยวผมก็จะมาสุ่มแล้วก็ทักไปที่ Facebook ของคนนั้นเลยนะครับท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอลาเพียงเท่านี้นะครับก็สำหรับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ถ้าใครไม่อยากพลาดการแจกไก่ตันอะไรอย่างนี้อีกนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามไว้ด้วยนะก็สำหรับวันนี้นะครับผมลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ